อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยยายจุ๋ม
เอาขนุนไปปอกให้ฉันหน่อยเดี๋ยวลูกสาวลูกชายฉันจะกลับมา
แล้วทำไมป้าไม่พูดดีๆล่ะทำไมต้องทำแบบนี้
และทำไมฉันต้องพูดดีกับพวกเธอหน่อยไอ้พวกอยู่ฟรีกินฟรี อ้อแล้วไปซื้อน้ำแข็งมาด้วยนะลูกชายฉันชอบกินน้ำเย็น
เก็บเถอะตาหนูกินไม่ลงแล้ว
แม่เตรียมขนุนไว้หรือยังเนี่ยผมอยากกินมากเลยตอนเนี้ย
เตรียมแล้ว แล้วนี่หนูใกล้ถึงหรือยังเนี่ย
ตอนนี้เหรอ ใกล้ถึงแล้วแม่
ตาน้ำมันเครื่องท่วมหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่หัวเทียน
มันน่าจะเป็นอยู่ที่คาโบเดี๋ยวตาลองตั้งดูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวจอดจอดจอด เดี๋ยว บีม
เปียกเปียกรถเป็นไรอ่ะ อุ๊ย ขอโทษครับลุงเปียกหลานเขยไม่มีเจตนาครับ
ทะลึ่งไอเดียวฉันไม่เอาแกมาทำพันหรอก
นี่ลุงพูดจาระวังปากหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีบ้านอยู่ อย่าลืมสิว่าใส่ใครเขาอยู่ โทษนะบีมที่ที่ฉันอยู่มันเป็นของคุณออมไม่ใช่ของเธอนะ
หน่อยเย่ฟ้า เด็กที่ไม่จบแม้กระทั่งป .4 กล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับฉัน
เดี๋ยวพี่บีม ปล่อยลูกนกลูกกาไปเถอะผมหิวขนุนแล้ว เรารีบกลับไปหาแม่กันดีกว่า
วันนี้เธอโชคดีนะฟ้า
เอ๊ะ ตา คนบ้าอยู่ตรงถนน ระวังนะ
อ้าวมายืนกลางถนนทำไม มีอะไรช่วยไหม
ลุง จะไปไหน ให้พวกเราไปส่งไหม
ลูกแม่ โตขึ้นเยอะเลยนะ คนสวยของแม่
แม่ ไหนละจ๊ะขนุนของหนู
เตรียมไว้แล้วอยู่ในตู้เย็น
งั้นเดี๋ยวหนูไปกินขนุนก่อนนะ
เออบีม
คะแม่
เมื่อไหร่แม่จะได้อยู่ฟรีแบบตะเปียกบ้างล่ะลูก
เอ้า แต่ตอนนี้แม่ก็อยู่ฟรีไม่ใช่หรอ
อยู่นะฟรีแต่แม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟส่วนตะเปียกมันไม่ต้องเสียอะไรเลย
หนูไม่มีอำนาจหรอกแม่ แต่ถ้าตาเปียกไม่อยู่ อันนี้ก็ไม่แน่
แม่ น้ำไม่เห็นเย็นเลยน้ำแข็งไม่มีเหรอครับ
อ๋อแม่ให้ตะเปียกไปซื้อแล้วเดี๋ยวแม่ไปดูให้
พักที่นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวฉันตามหาญาติให้
ขอบใจนะจ๊ะลุง และฉันมาสร้างความเดือดร้อนให้หรือเปล่า
ไม่หรอกจ้า
ขอบใจมากนะลูก
ตะเปียกแกเสร็จแน่
มาแล้วไปเร็วไปเร็ว สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีจ้ะ
มาถึงกันนานหรือยัง
คุณออม
เพิ่งถึงเมื่อเช้านี่เองครับ
คุณออม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เป็นอะไร
ตะเปียก
ตะเปียกทำไมแม่
ตะเปียกมันพาคนจรจัดเข้ามาอยู่ด้วย
น้อย เจ้านายเราอุตส่าห์ใจดีให้กินฟรีอยู่ฟรี ยังพาญาติโกโหติกามาอยู่ด้วยอีก
ป้าตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาดหรอกค่ะคุณออม ป้าเห็นมาก็สองตา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปดูเอง
พี่ไปด้วย
แม่ไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามเข้า ห้ามเข้า
เปียกถอยมานี่เปียก
ลุงหนีแล้ว
จะไปไหน
บีม
ออกมานี่
เฮ้ย
ทุกคนหยุด นี่ไง คนจรจัดที่ลุงเปียกพามาอยู่ด้วย
ลุง พ่อ ลุงลุกค่ะ พ่อ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ออม พ่อเดินมาเรื่อยๆต้องเกียดพอ พ่อติดรถลุงศักดิ์เขามา ก็มาตาม GPS นั่นแหละลูก ฮัลโหล ฮัลโหลออม ออม ฮัลโหล ฮัลโหล เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็นที่อับสัญญาณเหรอเนี่ย
ลุง
อะไรพ่อหนุ่ม
เขาหนองชมไปทางไหนอะลุง
เอ๊ะลุงไม่ใช่คนแถวนี้ซะด้วยสิ ไปทางนู้นหรือเปล่านะ ลุงว่าลองเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย อะไรอะ เราจะติดต่อหนูออมยังไงเนี่ย โอ้ย
แม่ พ่อคุณออม
เป็นไรไหมคะคุณพ่อ
ไม่เป็นไรลูก
ครอบครัวไหนจับพ่อฉันโยนออกมา ออกไปจากรีสอร์ทฉันเดี๋ยวนี้
ออม ครอบครัวนี้เขาช่วยเหลือพ่อลูก
ขอบคุณนะคะลุงเปี๊ยก
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณออม
เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ออมขอยกที่ผืนนี้ ให้กับลุงนะคะ
จริงเหรอคะคุณออม
ขอบคุณครับคุณออมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณออม
ส่วนเธอนะฟ้า นับตั้งแต่พรุ่งนี้ มาเป็นผู้จัดการรีสอร์ทฉันนะ
ได้ค่ะคุณออมขอบคุณมากนะคะหนูจะทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ ตาดีใจไหม
ดีใจลูก
อยากอยู่ฟรีกินฟรีไม่ได้อยากตกงาน
รู้ว่าตกงานไม่มาหรอก
อดกินขนุนเลย
จำไว้นะคะ คนเราอยู่ด้วยกัน ก็ต้องรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่คอยกลั่นแกล้ง สร้างแต่ความเดือดร้อนนะคะ
นี่ไอ้คนขับรถสรุปแกจะให้ฉันไหมฉันพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วนะ
ผมให้คุณหนูหยกไม่ได้จริงๆครับบัตรเครดิตใบนี้ท่านประธานเอาไว้ให้เป็นค่าใช้จ่ายน้ำมันรถ แล้วคุณหนูหยกจะไปซื้อกระเป๋าได้ยังไงครับ
ก็เงินฉันหมดทำไมฉันจะใช้ไม่ได้ ส่วนรถของบริษัทก็ไม่ค่อยได้ขับนี่แค่แบ่งเงินให้ฉันใช้บ้างสักล้านสองล้านจะเป็นอะไรไป
ไม่ได้จริงๆครับคุณหนูหยก
หืมดื้อด้านจริงๆถ้าแกไม่ให้ฉันดีๆฉันจะค้นตัวแกเอง
เฮ้ยคุณหยก
อยู่นิ่งๆเหยามือเหยาขาลงนะ
ไม่ได้นะครับคุณหยกคุณหยกอย่านะครับ
อยู่ไหนเนี่ยแกบอกฉันมานะ
หยุดนะหยกทำอะไรของหนูเนี่ย มีเรื่องอะไรกันอีกแล้ว
คุณแม่ หยกก็แค่จะเอาบัตรเครดิตอีกใบของคุณแม่ค่ะ
แต่ใบนั้นหนูไม่มีสิทธิ์ใช้นะลูก ชาร์จไปทำงานของตัวเองเถอะไป
ครับท่านประธาน
คุณแม่ นี่คุณแม่กำลังทำให้พนักงานไม่ศรัทธาในตัวหยกนะคะ หยกเป็นถึงลูกสาวท่านประธานคุณแม่จะให้หยกยอมคนง่ายๆได้ยังไง
โยกแม่จะสอนอะไรให้นะ ฐานะทรัพย์สินเงินทองมันเป็นของนอกกายเราอย่าไปยึดติดกับมันมากเลยลูกมันไม่จีรัง
ไม่อะค่ะคุณแม่คุณหนูอย่างหนูจะขาดเงินทองได้ยังไงคุณแม่รู้เอาไว้ด้วยนะคะว่าที่หนูงี่เง่าอยู่แบบนี้ก็เป็นเพราะคุณแม่นั่นแหละ
จะเป็นพ่อแม่ได้ยังไงโยก
ก็หนูขอเงินคุณแม่ใช้เพิ่มคุณแม่ไม่ให้หนูเองหนูก็ต้องหาวิธีอื่นไม่ถูกหรอคะ
เดือนนี้หนูใช้ไปเกือบ5 ล้านแล้วนะลูก แล้วก็ไอ้กระเป๋าแบรนด์เนมเนี้ยหนูซื้อมาก็เห็นใช้แค่ครั้งเดียว ประหยัดหน่อยเถอะนะลูกนะ
หนูสะกดคำว่าประหยัดไม่เป็นค่ะชีวิตหนูเกิดมาบนกองเงินกองทองคุณแม่จะซีเรียสอะไรคะ
แต่ตอนนี้บริษัทเรากำลังจะแย่นะลูกแม่ไม่มีเงินเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ฮะ เรื่องเล่าหลอกเด็กหนูไม่เชื่อคุณแม่หรอกค่ะ
ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ คือฉันเป็นแม่บ้านใหม่ที่คุณออมติดต่อให้มาประจำที่บริษัทนี้นะคะ ไม่ทราบว่าต้องไปติดต่อใครเหรอคะ
ฉันนี่แหละฉันเป็นประธานบริษัทเธอเริ่มงานวันนี้ได้เลยนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
อ๋อ หนูรู้แล้วว่าทำไมคุณแม่ไม่มีเงินให้หนูเป็นเพราะคุณแม่เอาเงินไปจ้างแม่บ้านกะโหลกกะลาคนนี้มาใช่ไหมคะ จ้างมาทำไมคะคุณแม่
โยกตำแหน่งแม่บ้านเราขาดเราก็ต้องจ้างมาสิมันคนละส่วนกันนะลูก หนูอย่าทำตัวไม่มีเหตุผลแบบนี้เลยมันไม่น่ารัก
คุณแม่จะมองว่าหยกไม่น่ารักก็แล้วแต่คุณแม่แล้วกันค่ะ
ลูกสาวฉัน เธอไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะแม่บ้าน
ค่ะท่านประธาน
แล้วนี่เธอชื่ออะไร
สุกัญญาค่ะ หรือเรียกว่าลูกหมูก็ได้นะคะ
จ้าลูกหมู งั้นก็เริ่มงานได้เลยนะทำความสะอาดบริษัทฉันได้เลย
ค่ะ ลูกหมูจะทำความสะอาดไม่ให้มีฝุ่นแม้แต่ปลายเล็บเลยค่ะ
คุณแม่นะคุณแม่ใจแข็งจริงๆเลยแล้วแบบนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วเนี่ย เป็นเพราะแกคุณแม่เลยไม่มีเงินให้ฉัน นี่เธอ
คะ คุณหยกมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เธอ เสื้อเธอเปื้อนน่ะสงสัยจะทำความสะอาดหนักไปหน่อย มาเดี๋ยวฉันจะทำให้มันสะอาดเอง
เออ คุณหยกจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเธอก็รู้
คุณหยก คุณหยกทำอะไรคะเนี่ยทำแบบนี้ทำไมคะ
ไม่มีเหตุผล อยากทำก็ทำ มีปัญหาอะไรไหมเธอเป็นแค่แม่บ้าน อย่ามาเถียงกับคุณหนูอย่างฉันดีกว่า เดี๋ยวจะโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกที่ทำงาน รู้ไว้ด้วยว่าที่นี่ ลูกสาวท่านประธานใหญ่ที่สุด อุ๊ย มีแผลเป็นด้วยเหรอ วาย คนมีตำหนิ
โอ้ยเจ็บไหมลูก นั่งก่อนนั่งก่อน
จุ๋มลูกเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงโครมครามเสียงอะไร
ลูกจะชงโอวัลติน แต่กระติกน้ำร้อนมันตก มันก็เลยหล่นใส่ลูก
จุ๋มทำไมไม่รู้จักเฝ้าลูกให้ดีๆแล้วแบบนี้ลูกจะเป็นแผลเป็นไหมเนี่ย
อุ๊ย น้ำยังเหลืออีกตั้งครึ่งแก้ว เธอเอาไปกินให้หมดเลยก็แล้วกันนะ
หยก วางแก้วลงเดี๋ยวนี้
คุณแม่
โหยดูสิเปียกหมดเลยลูก
คุณแม่ คุณแม่จะไปช่วยมันทำไมคะ อย่าไปจับมันนะคะ ตัวมันสกปรก
พอได้แล้วหยก ไปรีบออกไปจากตรงนี้ก่อนที่แม่จะหมดความอดทน
คุณแม่ คุณแม่ไล่หยก
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกหมูเจ็บตรงไหนไหม
เออ หนูไม่เป็นอะไรค่ะท่านประธาน
คุณแม่ คุณแม่เป็นห่วงมันแถมตะคอกใส่หยก คุณแม่ไม่รักหยกแล้ว ยายลูกหมู แกทำให้คุณแม่เกลียดฉัน แกกับฉันจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
หยกหยกทำไมหนูเป็นได้ถึงขนาดนี้ผีร้ายตัวไหนมันสิงหนูเหรอ
คุณแม่ คุณแม่เลือกเข้าข้างมัน แทนที่จะเข้าข้างลูกสาวตัวเองเหรอคะ ถ้าคุณแม่จะเอาใจมันสักขนาดนี้ ปกป้องมันซะทุกอย่างหยกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยคุณแม่ก็คงจะยกบริษัทให้มันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แม่จะยกบริษัทให้เขา
นี่คุณแม่โดนมันตลอดเป่าหูจนเสียสติไปแล้วเหรอคะ หรือว่าแกเล่นของใส่คุณแม่ฉัน
ไม่ใช่นะคะ
โกหก แค่อ้าปากฉันก็เห็นลิ้นไก่แกแล้ว ยอมรับมาซะดีๆว่าแกเล่นของ
เขาไม่ได้เล่นของอะไรทั้งนั้นเลยหยก
ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่หยกคิด แล้วทำไมค คุณแม่ถึงจะยกบริษัทให้มันล่ะคะ
ที่แม่จะยกบริษัทให้เขา เพราะเขา เป็นทายาทตัวจริงยังไงล่ะ
ทายาทตัวจริง หมายความว่ายังไงคะคุณแม่
ก็หมายความว่า ลูกหมูเขาเป็นลูกแท้ๆของแม่
แม่ แม่จุ๋มเหรอคะ
ใช่ แม่เองลูก หนูคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงสิคะ หนูคิดถึงแม่ทุกวันเลย หนูไม่คิดว่าหนูจะมาเจอแม่ที่นี่
ไม่จริง ถ้าแม่บ้านคนนี้เป็นลูกของคุณแม่ แล้วหยกล่ะคะ หยกเป็นใคร
หนูเป็นลูกบุญธรรมของแม่ แม่ขอรับมาเลี้ยง หลังจากที่ไม่มีลูกหมู แม่ขอโทษนะลูกหมู ตอนนั้นแม่ยอมรับว่าแม่อาจจะโลภ แม่ผิดเองที่แม่เลือกบริษัท เลือกทรัพย์สินเงินทอง ในขณะที่พ่อเลือกหนู แต่ตอนนี้แม่รู้แล้ว ว่าสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือหนู หนูอย่าโกรธแม่นะลูก
หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะ หนูเข้าใจ
โยก
ฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆ ไม่จริง ฉันเป็นลูกบุญธรรม ไม่ ไม่ มันไม่ใช่
โยกถึงหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่แม่ก็รักหนูนะ โยก
จริงเหรอคะแม่
จริงลูก
แล้วพี่ลูกหมูเขาจะโกรธหนูหรือเปล่า
ไม่ พี่ไม่โกรธเธอหรอก ต่อไปนี้เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร โอ้ไม่ต้องร้องแล้ว
คนเก่งของแม่
โอ้ยน้องสาวสวยขนาดนี้ร้องไห้ทำไมเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก